เมื่อเวลา 9:30 น.ของวันที่ 9 สิงหาคม 2566 โรงเรียนวัดบางปิ้ง บริษัทเกลือไทยสงเคราะห์ ตำบลนาดี อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ได้จัดพิธีเปิดอาคารเรียน อาคารพระครูวิชิตร่วมราชบำรุง โดยมีพระธรรมวชิรานุวัตร เจ้าคณะภาค 14 เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายกองเอกอาวุธวิเชียรฉาย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธานฝ่ายฆราวาส รวมด้วยคณะสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ ภิกษุสงฆ์จากวัดต่างๆ ทั้งในจังหวัดสมุทรสาครและอีกหลายพื้นที่ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร นายกเทศมนตรีตำบลนาดี ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนวัดบางปิ้ง ส่วนราชการ ประชาชนและเด็กนักเรียนร่วมพิธีค่ะ โดยลำดับแรกประธานทั้งสองฝ่ายได้ร่วมกันเปิดป้ายอาคารพระครูวิชิตร่วมราชบำรุง และมอบอาคารให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร โดยมีดร.ภัทรนันท์ไหลงาม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร เป็นผู้แทนในการรับมอบ จากนั้นจึงเป็นพิธีสงฆ์และสวดเจริญพระพุทธมนต์ค่ะ สำหรับอาคารเรียนพระครูวิชิตร่วมราชบำรุง เป็นอาคารเรียนแบบ 318 ล/58 วงเล็บขอไข่ ต้านแผ่นดินไหวจำนวน 18 ห้องเรียน ตามแบบสพท.ด้านล่างต่อเติมเป็นห้องประชุม ห้องธุรการ และห้องผู้บริหาร ก่อสร้างบนพื้นที่ของโรงเรียนวัดบางปิ้ง โดยดำริของท่านพระครูวิทิตสาครธรรม เจ้าอาวาสวัดบางปิ้ง ที่ต้องการให้เด็กและเยาวชนในตำบลนาดีและใกล้เคียง มีอาคารเรียนที่ใหม่ ปลอดภัย มีอุปกรณ์การเรียนครบถ้วนทันสมัย และเพื่อได้จัดสร้างอาคารเรียนเพื่อทดแทนอาคารเรียนเดิมจำนวน 2 หลังที่จำหน่ายตามวาระ ได้แก่อาคารเรียนแบบ 008 ซึ่งมีอายุการใช้งานมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2508 และอาคารเรียนแบบ 017 อีกทั้งเพื่อเป็นประโยชน์ต่อลูกหลานในชุมชนตำบลนาดีและชุมชนใกล้เคียง อาคารนี้เป็นอาคารใต้ถุนโล่งก่อสร้างด้วยเงินบริจาคของศิษยานุศิษย์โดยไม่ใช้เงินงบประมาณของภาครัฐ โดยเริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2562 และดำเนินการสร้างแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 ปัจจุบันโรงเรียนวัดบางปิ้ง บริษัทเกลือไทยสงเคราะห์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 28 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 486 คน มีอาคารเรียนแบบสปช. 2/28 จำนวน 1 หลัง อาคารอเนกประสงค์จำนวน 2 หลัง โรงอาหารจำนวน 1 หลัง ห้องน้ำนักเรียนจำนวน 3 หลัง บ้านพักครูแฝด 8 ครอบครัวจำนวน 1 หลัง บ้านพักครู 5 ห้องนอนจำนวน 1 หลัง และอาคารเรียน 318 ลลิง/58 วงเล็บขอไข่ต้านแผ่นดินไหวจำนวน 1 หลังค่ะ